หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ อนุญาตถ่ายภาพนะครับ แม่ชีแม่ขาว คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรม ที่วัดเวฬุวันบ้านไผ่ใหญ่นะครับ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กำลังรับศีลแล้วก็จะทำวัตรสวดมนต์เย็นนะครับ เด้อ นู่นนะครับ ทำวัตรสวดมนต์เย็นเสร็จนะครับ ทำวัตรสวดมนต์เย็นเสร็จนะครับ จะฟังธรรมะนะครับ แล้วก็ปฏิบัติธรรมไปจนถึง 4 ทุ่มนะครับ ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ
กราบ
โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์
ยังเพลิงกิเลส
เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ดีแล้ว สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด
ปฏิบัติดีแล้ว
ธัมมยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง
อิ
สักการเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ
ข้าพ
เจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า องค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ด้วยเครื่อง
สักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร
สาธุโน
ภันเต ภะคะวา สุจิระปะรินิพพุโตปิ
ข้าแต่พระองค์
ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว
ทรงสร้าง
คุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปัจฉิมา
ชนะตานุคัมปมานะสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง สักการเร ทุกขตาปัณณาคาระภูเต ปฏิคันหาตุ
ขอพระผู้
มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ
เพื่อประโยชน์
และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์
อย่างเพลิงกิเลส
เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
ข้าพเจ้
อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ
ข้าพเจ้า
นอบน้อมพระสงฆ์
หันทะทานิ มะยันตัง ภะคะวันตัง วาจายา ภิกขายิตุง ปุพพภาคะนะมะการัญเจวะ พุทธานุสสติ นะยัญจะ กะโรมะเส
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง